ไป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 อ่าน patch กันดีกว่า patch อัปเดตสมดุลเกม OTA นะวันที่ 20 กรกฎาคมสัปดาห์นี้ปรับเยอะกว่าสัปดาห์อื่นหน่อยนะครับ เพราะว่าสัปดาห์อื่นเหมือนจะเว้นไปหลายช่วง ก็เลยมาหนักมือในสัปดาห์นี้ซะเลย
เติมที่ฮันช็อปไลน์
ถูกกว่าชัวร์
เติมที่ฮันช็อปเดย์
เติมไวด้วย
เติมที่ฮันช็อปไลน์
ทักไลน์เลย
เติมที่ฮันช็อปไลน์
Let's go to her shop. Let's go to her shop. Let's go to her shop.
ไม่ว่าจะ MARVEL SNAP Free Fire Valo RO
ออฟตัดรุ่นใหม่ออฟตัดรุ่นใหม่รุ่นนี้สปิดไฟ ถอดปากกอบได้
ไม่ใช่น็อตไม่ใช่น็อต
ขาแว่นบางเบา
ทับไม่หักตกไม่แตก
ใส่ OCCY ลด100ใส่ OCCY ลด100รุ่นใหม่นี้ฮา Exalted Stainless Steel
ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ไม่ต้องอ่านเยอะ ประการแรกเลยคือ nerf Bounce นะ มันคือ deck tier 1ใน meta เทียบคู่กับ High Evo ในช่วงก่อนหน้านี้นะ แล้ว High Evo โดน nerf ไปนะตอนนี้ Bounce ก็โดนตามไปด้วยแล้วครับใน patch OTA นี้ ก็ deck มันเก่งเกินอ่ะเออแล้วถ้ามันอยู่ในมือคนที่ฝึกฝน deck นี้จนชำนาญอ่ะ deck นี้มันก็จะยิ่งเก่งขึ้นไปอีก เพราะว่า deck มันเล่นได้หลากหลายมากใช่ไหม deck เล่นได้หลายท่าปิดได้หลายแบบ deck มันความเก่งสูงมากแล้ว skill ceiling ก็สูงมากเช่นกัน เพราะฉะนั้นคนเล่นเก่งๆอ่ะคนที่ชนะทัวร์ต่างประเทศในหลาย ๆ ทัวร์ที่ผ่านมาก็ Bounce ทั้งนั้นนะครับมันก็ต้องโดน nerf ซะใบแรกเลยก็คือ Kitty Pryde นะ Kitty Pryde จากเดิมคือ 1 จี้พลัง0ครับความสามารถคือตอนย้อนกลับขึ้นมือเนี่ยได้บวก 2 พลังต่อสู้ ปรับใหม่กลายเป็น 1 จี้พลัง 2 ครับ ได้ base stat พื้นฐานมา 2 หน่วย แต่ว่าเปลี่ยนความสามารถครับความสามารถจากเดิมจะได้ buff บวก 2 ตอนนี้เหลือแค่บวก 1 เท่ากับว่าคิตตี้เนี่ยพลังในการเติบโตจะหายไปเยอะมากใช่ไหมจากเดิมถ้าได้เล่นคิตตี้ตั้งแต่ turn 1จบเกมเนี่ยคิตตี้จะพลังอยู่ประมาณ 10ป่ะตอนนี้ก็ลดลงเหลือแค่ 6 ใช่ป่ะจะไม่สามารถเติบโตได้เยอะเท่าเมื่อก่อนแล้ว แต่ว่าก็แลกมากับการที่ base stat เยอะขึ้นก็ไป nerf ให้มันเบาลงในฐานะการ์ดปิดเกมใช่ไหม full combo จากเดิมพลัง 8 หน่วย ตอนนี้ก็เหลือแค่ 6 หน่วย แต่ว่าก็จะได้ buff ในอีกด้านหนึ่งก็คือถ้าไปจั่วคิตตี้ turn 5 turn 6เนี่ยอย่างน้อยคิตตี้ก็ยังมีประโยชน์ อย่างน้อยคิตตี้ก็ยังเป็น 1 จี้พลัง 2 ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคิตตี้จั่วมา turn 5 turn 6มันคือ 1 จี้พลัง0ใช่ไหมก็ไปเก่งขึ้นในกรณีนั้น แต่โดยรวมในฐานะ win con หลักของ deck Bounce นะเบาลง ซึ่งสมเหตุสมผลละนะไปถัดไป Hit-Monkey ครับ Hit-Monkey จากเดิม 2 จี้พลัง 0 กลายเป็น 3 จี้พลัง 2 ครับ ต้องใช้ในจี้เพิ่มขึ้น 1 หน่วย ได้ base stat เพิ่มขึ้นมา 2 หน่วย แล้วความสามารถยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะก็ตามเหตุผลที่เขาให้ไว้อะรองลงมาจาก Kitty Pryde การ์ดที่เก่งเป็นอันดับ 2 ใน deck Bounce ก็คือ Hit-Monkey Hit-Monkey ใน deck Bounce หรือว่าใน deck Sera Bounce Sera Miracle เลยเนี่ย มันคือการ์ด1 Energy พลัง 10อ่ะการเล่น Hit-Monkey ใน turn จบเกมใน deck ประเภทนั้นมันคือ1จี้พลัง 10 1จี้พลัง 12 โดยส่วนมากอยู่แล้วใช่ไหมถ้าเล่นใน deck เซราก็คือเซราลด Hit-Monkey ให้เหลือ1จี้ถ้าเล่นใน deck Bounce ก็คือเราสามารถใช้ Beast ยก Hit-Monkey ขึ้นมาให้เหลือ1จี้ได้ แล้วมันก็แรงไปจริงๆแหละเขาก็เลยปรับเพิ่ม Energy ให้มันซะ มันจะได้ไม่แรงเวอร์เหมือนเมื่อก่อนนะครับ ตอนนี้ Energy ที่จะเอาไว้สแปมการ์ดใน turn สุดท้ายตอนเล่นกับ Hit-Monkey เนี่ยก็จะหายไป 1 หน่วย แต่ว่าสิ่งที่จะได้แทนมาก็คือ base stat พลัง 2 หน่วย ซึ่งก็อาจจะทดแทนกันได้ป่าวะคือหมายถึงเราอาจจะจ่ายการ์ดใน turn สุดท้ายตอนเล่น Hit-Monkey ได้น้อยลง 1 ใบ ซึ่งถ้าจ่ายการ์ดได้น้อยลง 1 ใบพลัง Hit-Monkey ก็หายไป 2 หน่วย แต่ณตอนนี้ Hit-Monkey มันก็มีพลัง 2 หน่วยของตัวเองตั้งต้นอยู่แล้ว ก็อาจจะไม่เจ็บมากนะสำหรับ Hit-Monkey ใน deck ประเภทนั้นอ่ะมันก็ยังเล่นได้อยู่ play ปิดเกมก็อาจจะเป็น play ที่ทรงพลังอยู่ แต่ว่าการเล่น Hit-Monkey ตั้งแต่ช่วงต้นๆ ก็อาจจะเป็นอะไรที่ยากลำบากขึ้นใช่ไหมไอ combo Beast ยก Hit-Monkey ขึ้นมาตั้งแต่ turn 3ตั้งแต่ turn 4อ่ะก็อาจจะหายไป เราอาจจะไม่สามารถปั๊ม Hit-Monkey แล้วยกขึ้นมือตัวใหญ่ได้ตั้งแต่ต้นเกมประมาณนั้น แต่ว่าก็เปิดแนวทางใหม่ๆนะ เปิดแนวทางใหม่ๆสำหรับ Hit-Monkey นะครับณตอนนี้เป็นการ์ด cost 3แล้ว สามารถไปอยู่ใน deck Surfer ได้นะ อันนี้เผื่อใครจะไปลองเป็นไอเดียให้ อาจจะเอาไปเล่นกับเซรา Surfer เป็นการ์ดปิดเกมคู่ Surfer ไหม turn สุดท้ายเล่นการ์ด drop 3ได้ 3 ใบ เล่น Surfer เล่น drop 3อีกใบ แล้วก็เล่น Hit-Monkey Hit-Monkey ก็จะกลายเป็น3จี้พลัง 6 แล้ว Surfer ก็ buff ให้อีกทีหนึ่งก็อาจจะเป็นอะไรที่ต้องไปลองดู โอเค แล้วก็ใบสุดท้ายใน deck Bounce ที่โดน nerf นะครับ ก็คือ Spider Ham นั่นเอง Spider Ham จากเดิม 1-1 เขาสามารถเปิดตัวเปลี่ยนการ์ดจี้สูงสุดกลายเป็นหมู ณตอนนี้เปลี่ยนค่าร่ายครับจาก 1-1 กลายเป็น 2-2 นะใช้ 2 Energy แต่ก็ได้พลังต่อสู้เพิ่มขึ้นมา 1 หน่วย Spider Ham เป็นการ์ดที่ค่อนข้างแข็งแกร่งใน2-3 deck คุณอาจแปลกใจที่เห็นมันถูกรวมเข้ากับ deck Bounce อย่างไรก็ตามนั่นเป็น deck ที่มีคนเล่นมากที่สุดและยังเป็นการ์ดที่แข็งแกร่งที่สุดเป็นอันดับ3เออก็อันนี้ก็คือเรียงกันเลยนะครับห้องเชือด deck Bounce Kitty Pryde คือการ์ดเก่งอันดับ1 Hit-Monkey คือการ์ดเก่งอันดับ 2 ส่วนเก่งอันดับ 3 คือ Spider Ham นะครับเรียกได้ว่าเชือดเชือด3ใบตามความเห็น dev คือ Spider Ham มัน too strong เกิน1จี้ที่สามารถตัด win con ของ deck ฝั่งตรงข้ามได้ง่ายๆที่1จี้อ่ะที่เขายกตัวอย่างมาเมื่อกี้She-Hulk Death Knull Apocalypse blah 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 อะไรก็ตามแต่ ซึ่งมันดีเกินการ์ด1 Energy แล้วยิ่งถ้าเอาไปผสมกับ deck อย่าง Bounce เนี่ย แม่งก็ยิ่งมีโอกาสที่จะทำลายการ์ด win con ฝั่งตรงข้ามมากกว่า1ใบด้วยใช่ไหมในกรณีที่ win con เป็นการ์ดค่าร่ายสูงๆ ถ้าเล่นกับ deck ramp เงี้ยแบบทุบ Doom ยกขึ้นมาลงอีก turn ทุบโอดินอะไรเงี้ยเออมันดีเกิน แล้วตรงนี้ dev เขาก็บอกไว้ด้วยนะว่าเขาไม่ค่อยพอใจกับการที่มันดีเกินขนาดนี้เขาเขียนมาเลยว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนความสามารถของ Spider Ham เพื่อไม่ให้มันดีอย่างเงี้ยแต่ว่าณตอนนี้ก็ปรับ OTA ปรับเพิ่มค่าร่ายอะไรอย่างนี้ไปก่อน แล้วก็จะรอดูว่าอัตราการเล่นความเสถียรความเก่งของมันจะยังเท่าเดิมอยู่ไหมจะลดลงหรือเปล่า ตามนั้นนะครับสามใบนี้ผมเห็นด้วยหมดนะ ผมเห็นสมผลหมด เพราะว่า มันอยู่ใน deck อันดับหนึ่งของ meta มาเดือน 2 เดือนแล้วอะต่อไปจะเป็น buff แล้วนะ ซึ่ง buff นี้ก็น่าสนใจไม่น้อยไปกว่า nerf นะครับใบแรกเลยที่ได้ buff ก็คือ Phoenix Force ความสามารถเดิมคือ 5G พลัง 6 ความสามารถชุบการ์ดที่ถูกทำลาย แล้วก็รวมร่างย้ายได้อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้ว ที่เปลี่ยนไปตรงนี้ได้ buff ก็คือจะถูกลด Energy ครับ จากเดิม 5G ตอนนี้จะเหลือแค่ 4G ซึ่งจะทำให้ Phoenix Force เล่นได้ง่ายขึ้นมาก ใน deck เดิมๆที่ Phoenix Force มัน make sense น่ะ อย่างเช่น deck ที่เล่นกับ Multiple Man ใช่ไหมทำลาย Multiple Man ทำลาย Human Torch แล้วก็ย้ายแบบย้ายก๊อป Multiple Man ย้ายเบิ้ล Human Torch แล้วใช้ Anim ทำลายไป 2 ตัวใช้ Time Master ก๊อปพลังเนี้ย ตอนนี้ Phoenix Force จะได้ turn ในการเล่นเพิ่มขึ้นอีก turn หนึ่งหมายความว่าถ้าชุบ Multiple Man อะจากเดิมแม่งชุบ turn 5 ย้ายได้แค่ turn สุดท้าย turn 6 turn เดียว แต่ณตอนนี้เนี่ยถ้าเราชุบ Multiple Man ได้ตั้งแต่ turn 4อะเราจะมี turn ในการย้าย Multiple Man เพิ่มขึ้นอีก1 turn เท่ากับว่าเราจะ copy ได้เพิ่มอีก 2 ตัว get ไหมแล้วมันจะ crazy มาก พลังมันจะเวอร์มาก ถ้าใครไม่เคยดูคลิปไอ้ Phoenix Force Multiple Man ก็ลองย้อนไปดูได้นะครับไอ้ combo อย่างนั้นนะมันจะเสถียรขึ้น แล้วมันจะทำได้เยอะขึ้นทำได้แรงขึ้นซาบูลด cost ได้ด้วยซาบูลด cost ซาบูลด cost ไม่ค่อยมีผลอะไรเท่าไหร่ถ้าถามผม เพราะว่า deck Phoenix Force turn 1 turn 2มันอยากเล่นทำลายไง turn 1 turn 2 turn 3มันอยากเล่นการ์ดทำลายไงมันไม่ได้อยากลดค่าร่าย Phoenix Force เอามาเล่น turn 3ถ้าเล่นซาบู turn 2แล้วเล่น Phoenix Force turn 3แล้วเราจะไปทำลาย turn ไหนอะ get ปะเรื่องซาบูผมว่าไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ แต่ที่มีผลจริงๆเลยก็คือจำนวน turn ในการย้ายจำนวน turn ในการ move เนี่ยแม่งเยอะขึ้น อันนี้ผมแปลให้แบบสั้นๆนะครับPhoenix Force กระจอกหมาเกินนะครับเขาเลยต้องรีบ buff Season Pass Phoenix ยังไม่ทันหมดเลยนะครับ buff ซะแล้วการลด Energy ให้เหลือ 4 หน่วยเนี่ยทำให้ Phoenix แม่งน่าเล่นขึ้นโคตรๆแล้วก็ทำให้ Multiple Man ที่ชุบขึ้นมาไม่โดนชางฉีเตะเพราะพลังจะเหลือแค่ 8อันนี้ก็เป็นอะไรเล็กๆ น้อยๆ แล้วเขาก็บอกว่าถ้า buff เนี้ยมันเป็นอะไรที่ crazy เกินไปเดี๋ยวเขาจะไปลดพลังของ Phoenix Force ลงนะครับแต่เขาจะยังคงค่าร่ายของ Phoenix Force ไปที่ 4 หน่วย เราน่าจะได้เห็น deck Phoenix Force แบบเก่งๆ แบบเจ๋งๆ กันแน่นอนแล้วป่ะ Phoenix Force cost 4มันดีอะเออมันดีอะไม่มีอะไรจะพูดแล้วอะอย่างที่บอกใบถัดไปคือ Ghost Spider ครับ Ghost Spider จากเดิม 2G พลัง 3 ตอนนี้กลายเป็น 1G พลัง 2 นะ โดนลดจี้แล้วก็โดนลด stat ครับ แต่ว่าถือว่าเป็นการ buff เพราะว่าการ์ดอย่าง Ghost Spider เป็นการ์ดที่เราใช้แค่ความสามารถมันอยู่แล้วนะ แล้วการที่เราสามารถใช้ความสามารถมันได้ใน Energy ที่ถูกลง 1 หน่วยเนี่ย เป็นอะไรที่ดีมากทรงพลังมาก เออ ก็ทำให้ Ghost Spider น่าเล่นขึ้นอ่ะ Ghost Spider มันเป็นการ์ดเชื่อม combo เป็นการ์ดต่อ combo อยู่แล้วนะ การที่มันเหลือแค่1 Energy มันก็จะยิ่งทำให้มันต่อ combo เชื่อม combo ได้ง่ายขึ้น เล่น Dynamic Moves แบบล้วนๆอ่ะ เออ ก็เอาไปดึง Multiple Man ดึง Vulture ดึง Spider-Man 2099 ได้ง่ายขึ้นที่ Energy เดียว หรือจะเอาไปเล่นกับ Phoenix Force ที่ได้ buff มาเหมือนกันก็ได้ใช่ไหมก็ดีขึ้นมากครับ ดีขึ้นมาก Ghost Spider โอเค แล้วก็ใบถัดไปที่ได้ nerf ครับ คือตุลาการ 3 หน้า จากเดิม 6G พลัง 6 นะ ได้ buff stat กลายเป็น 6G พลัง 9 ครับ ให้ stat มันอะตุลาการมันปรับตรงอื่นไม่ได้เลยใช่ไหมสิ่งที่มันทำได้ก็คือไป buff stat อะการ buff เพิ่มให้ตุลาการ 3 หน่วยตรงนี้ก็เหมือนที่ dev บอก ก็คือเหมือนเพิ่มพลังต่อสู้ 1 หน่วยอะเพิ่มพลังต่อสู้ 1 หน่วย 3 เลน เพราะสุดท้ายแล้วมันไปหารอยู่ดีนะครับ ก็มีโอกาสโดนช้างฉีเตะ แต่ว่าก็ได้พลังในการแชร์ที่มากขึ้น เอาไปเล่นกับ Iron Man ก็มีตัวคูณเยอะขึ้น ก็ตามที่ dev บอก ถ้าการเปลี่ยนนี้มันยังไม่ทำให้ ตุลาการเก่งขึ้นอ่ะเขาก็จะมาปรับแก้ในภายหลังมาเพิ่มพลังให้มันอีกมั้งอันนี้ผมก็ไม่รู้ แต่เท่าที่ไปลองมาเมื่อเช้าอ่ะเมื่อเช้าไปเล่นตุลาการใน Conquest มา มันก็แรงขึ้น แต่ก็ต้องรอดูระยะยาวว่า meta จะเป็นยังไงใบต่อไปที่ได้ buff ครับ Magik Magik นี่คิดว่าน่าจะเป็นใบที่ crazy ที่สุดแล้วป่ะที่ได้ buff ใน patch นี้ จากเดิมนะครับ Magik 5G พลัง 3 กลายเป็น 3G พลัง 2 ความสามารถในการเสก Limbo ลง turn 6 ไม่ได้นี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะซีซั่นนี้ดูเหมาะที่จะทำเช่นนั้นด้วย Variant สุดฮอตที่ออกสู่ท้องถนนผ่าน season pass อ้าวไอ้เหี้ย buff ขาย Variant ซะแล้ว buff ขาย Variant Phoenix ซะแล้วฮัลโหลเขียนเองด้วยว่า buff ขาย Variant Magik นะครับแต่ Variant สวยจริงนะ Magik นะตอนนี้เนี่ยทำให้ deck combo ความฝันแทบจะทุก deck เล่นง่ายขึ้นใช่ไหมก่อนหน้านี้ Phoenix อ่ะใน deck ประเภทนั้นมันจะไปแย่ง slot ลงใน turn 5 deck ตั้ง combo เนี่ย turn 5แม่งต้องเสีย turn ในการเล่นเซด้าเสีย turn ในการเล่นนิมรอดเสีย turn ในการเล่นการ์ดแบบการ์ด combo ของตัวเองอะไป1 turn เพื่อลง Magik ใน turn 5 แต่ณตอนนี้เนี่ยเราสามารถลง Magik ทิ้งไว้ได้ตั้งแต่ turn 3เลยเว้ยแล้วใน turn 4 turn 5 turn 6ที่เหลืออยู่อะเราเอาเวลาไป set combo ได้ง่ายขึ้นอะนี่เป็นการปรับที่ดีมากๆครับดีมากๆในทุก deck ที่ใช้ประโยชน์จาก Magik ได้อะอะไรก็ตามแต่ที่อยากได้เวลา7 turn อะแม่งใส่ได้หมดเลย แล้วแม่งดีขึ้นมากๆ Cerebro 2เออ Big W อะ Magik อะเล่นกับเซิร์ฟเฟอร์ก็ได้ ตอนนี้กลายเป็น cost 3แล้วใช่ไหมเซิร์ฟเฟอร์ buff ได้อีก เอาไปเล่นกับเซิร์ฟเฟอร์ Hit-Monkey ก็ได้ได้ turn เพิ่มได้ Energy เพิ่มปั๊บ Hit-Monkey ในเซิร์ฟเฟอร์ได้ คือดีมากอะคือดีมากนะตอนนี้ แต่ว่าจุดอ่อนมันก็ยังอยู่ใช่ไหมจุดอ่อนก็คือพวกการ์ดแก้พื้นที่ของ Magik แบบ Storm Reality Stone Rhino อะไรเงี้ยก็สามารถแก้ Magik ได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเราจะเปิด Limbo ให้เห็นเลยตั้งแต่ turn 3 แต่ว่าก็เป็นผลดีโดยรวมอยู่ดีใช่ไหมเพราะว่ามันทำให้ set combo ได้ง่ายขึ้น ถ้าเราเอา Magik ไปเล่นในโหมดอย่าง Conquest เนี่ย คือเราอ่านได้อยู่แล้ว ว่าฝั่งตรงข้ามมี Storm หรือเปล่า ฝั่งตรงข้ามมีการ์ดเปลี่ยนพื้นที่หรือเปล่า แล้วถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มีอ่ะการได้ tempo Magik ลงไปตั้งแต่ turn 3เป็นอะไรที่จะทำให้ combo เราติดได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆ แล้วก็ ที่อยากจะพูดถึง Magik เล็กน้อยก็คือณตอนนี้ Cerebro 3 ของผมนะครับโดน nerf อีกแล้วทำไม Cerebro ที่เป็นที่รักของผมตั้งแต่ Cerebro 5 แล้วตอนนี้ก็มา Cerebro 3 มันถึงโดน nerf ไปหมดเลยวะ Cerebro ไปทำอะไรให้ Second Dinner เจ็บช้ำน้ำใจวะ Cerebro 3 ของผมหายไปแล้วครับ การที่ Magik หายไปจาก Cerebro 3 เนี่ยผมถือว่าค่อนข้างแย่นะณตอนนี้ถ้าอยากเล่น Magik ใน Cerebro 3 ก็ต้องไปใช้บาสปั๊มเอาเลยแต่ก็ Cerebro 2 ก็จะได้ Magik ไปเท่ากับว่าณตอนนี้ Cerebro 2 ก็จะ happy ใช่ไหม Cerebro 2 ได้เวลาในการ set combo เพิ่มขึ้น turn หนึ่งเหมือนกับ Cerebro 3 เมื่อก่อน แถมตอนนี้ใช้แค่ 3G ในการเล่นด้วยก็ดีขึ้นก็ดีขึ้น แล้วก็อันถัดไปเป็นพื้นที่นะ พื้นที่ที่โดนปรับใน patch นี้คือ Great Web ครับ Great Web ความสามารถคือหลังแต่ละ turn สุ่มย้ายการ์ดหนึ่งใบมายังพื้นที่นี้ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือจะทำให้พื้นที่นี้ปรากฏน้อยลงเลยก็พื้นที่มันป่วนเกินก็นั่นแหละให้มันน้อยลงปวดหัว ประมาณนี้นะสำหรับ patch OTA วันที่ 20 กรกฎาคมเป็นไงคิดเห็นยังไงกัน nerf Bounce สำหรับผมก็โอเค make sense buff หลาย ๆ ใบ เรื่อง buff เนี่ยน่าสนใจมาก น่าสนใจหลายใบ ถือว่าเปิดต่อมความคิดสร้างสรรค์ได้หลายต่อมอยู่นะ โดยเฉพาะ Magik เนี่ย ส่วนใน Phoenix Force นี่ก็โอเค ถือว่าเป็น W patch Patch OTA นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ Snap ทำได้ดีมากนะอวยหน่อยแล้วกันนะครับ คือถ้าเป็นเกมการ์ดอื่นๆมันต้องรอ patch ใหญ่แบบเดือนหนึ่งครั้ง 2 เดือนครั้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่การที่ Snap มี OTA ปรับตัวเลขแบบเล็กๆน้อยๆอย่างนี้แม่งดีมากอะบางทีมันคนอาจจะสงสัยว่าแบบไอ้เหี้ยปรับแค่ตัวเลขมัน shake meta ได้จริงเหรอวะ แต่เนี่ยตามที่เห็นเลยแม่งปรับแค่ตัวเลขเดี๋ยวแม่ง shake meta shake deck หลายๆ deck ได้แบบ Impact สูงมากอะ่ะขออนุญาตอวยนะครับขออนุญาตอวย ใครไม่ถูกใจการอวยขออภัยนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยอยากอวยเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวคนไม่ชอบ Snap เขาใส่ผมอีกนะครับมันมีครั้งหนึ่งเคยอวยแล้วแบบมีพี่ชายเขามาพิมพ์ในแชทอวยเลยนักหนาอวยจุงทำไมก็กูจะอวยกูชอบฮัลโหลหยอกหยอกหยอก